สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวย พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ พบกับวันนี้รอบของวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 มาแป๊บๆเนาะวันที่ 1หยกๆกันเลย วันนี้วันที่ 4 ไปแล้วว่า แน่นอนจริงๆอ้าวยังไงก็ เต็มอกเต็มใจเนาะสำหรับปีที่จะถึงเนาะใกล้จะสิ้นปีแล้ว มาสรุปแนวทางใน4นอยของรอบวันเสาร์นะครับก่อนจะพบแนวทางวันอาทิตย์เนาะ เฉพาะกิจครับ671ล่าง95พิเศษครับบน950ล่างอะไรครับ ลอกการบ้านครับ95ปกติครับบน153ล่าง40ปิดท้าย VIP 262ล่าง12แม่ ละเลงเลยนะครับอ้าวเด่นก็มาอยู่นะวันนี้วินเด่นก็มาได้เรื่องอยู่นะครับ นะสาวกวินเด่นก็นะพวก เห็นไหมฮะ42อะไรพวกนี้เนาะ เอ้ยโทษทีไม่ใช่2ที62 62 40มาหมดเลยนะครับ นะ เหนือสิ่งอื่นใดครับ262แตกเนาะ วินเด่น262ก็แตก ชุด3ตัวก็แตก671ฮะ671เนี่ยชุด นะครับแล้วก็เด่นที่บอกว่าเด่นเดินที่ให้เด่นไป4ตัวคือ7146เนี่ย มาครบครับ มาครบ <laughs> อ้าวสังเกตด้วยนะเวลาเน้นอะไรให้เวลาให้รีมาร์กอะไรไว้เนาะอ้าว สูตรเจาะก็ปังปุรุเย่ครับ71 59 90 59 40และ62มาดูแนวทางของ4นอยในรอบวันอาทิตย์ ที่4กันยายน2565กันครับ มีอะไรมั่งเนาะเบิ้ล3322เนาะอะไรก็เป็นไปได้หวยวันอาทิตย์นะครับ ชุด3ตัวก็ให้ไปแล้วนะครับชุด3ตัวก็ เน้นไปที่เฉพาะกิจและ VIP นะหรือชอบไปรอบอื่นก็หยิบไปด้วยจับไปด้วยถ้ายังไม่มาเนาะ เด่นรอบเมื่อวานนี้ก็โอ้โห นะครับพอได้อยู่นะพอได้อยู่เนาะแตกด้วยเมื่อวานนี้แตก262นะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นก็อย่ามองข้ามไปนะครับมีโอกาสมาเท่ากันเนาะชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปใช้งานในแต่ละรอบได้เลยนะครับ ชุดนอกตารางนะครับเด่น ก็เด่นวันนะครับเด่นวันที่เพิ่มมาใหม่คือจะพยายามให้เด่นวันแล้ว เด่นวันมีอะไรที่น่าสนใจนอกจากเด่นรอบเนาะ อย่างชุดนอกตารางเด่นวันก็เมื่อวานรอบเมื่อวานก็มาดีนะให้ไป4ชุดมาครบเลยเนาะครบทุกตัวเลยนะครับอันนี้ก็ให้ไว้อีกนะครับ ชุด เจาะก็เน้นให้ติ๊กให้นะครับตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นก็ไม่ใช่มาเนาะโอกาสมาเท่ากันเด่นเบิ้ล4477นะครับ3ตัวให้ไว้ตามนี้ครับเน้นไปที่พิเศษกับปกติ ชอบรอบแรกก็เอาไปใช้ได้อ้าวนะครับลองดู ก็แสดงความยินดีกับคุณเองที่ปังในรอบวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะแม่ รอบแรกนี้2รอบแรกนี้ลอกการบ้านไปไม่เป็นเลยนะ <laughs> อ้าวยังไงก็ใช้ดุลพินิจจับ ตัวที่ชอบไปวางในรอบที่ใช่ครับเฮงเฮงปังปังก็ขอให้ถูกหวยด้วยเงินนะครับ เฮงเฮงกันทุกรอบเนาะพี่น้อง FC ฮานอยทุกท่านครับสวัสดีครับ